สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมอู่อีแต๋นซิ่งครับ เป็นช่างแค็ปนะฮะ วันนี้รับงานแล้ว อันนี้ทำส่งเถ้าแก่นะ ก็จะเป็นทรงทางอู่นะครับ ที่รับมาทำ อันนี้ก็รับเฉพาะค่าแรงครับ ก็คืออะไหล่ก็เถ้าแก่รับหมดครับ ไม่ต้องลงทุนนะฮะ งบน้อย สั่งจองหมดแล้วครับคันนี้ เราทำหมดไปสองสามคันแล้วนะ โอ้โห ไม่ได้มาเลย เนี่ย ถ้าทรงช่างแค็ปนู่น สายนู่นนะ เดี๋ยวก็จะมีแสลงโทนนะครับ นี่รับทำทรงนู่นแหละครับ ช่างรับเองนะครับ แต่อันนี้ทรงทางอู่เขานะ ที่รับมาทำ ก็จะเป็นทรงอู่เขานะ ดีกว่าอยู่ว่างๆครับ มีงานทำ เนี่ย ใครสนใจทรงช่างแค็ปนี่สั่งมาได้ มาตรฐานแน่นอน <laughs> นี่ ตีชนมเลยเนาะ ดีกว่าอยู่ว่างๆครับ ช่วงนี้นี่ ทรงรถอู่อย่างเงี้ยแหละฮะ นี่ทรงนี่แหละ ใหญ่ๆ ก็ลายเยอะๆ เกือบเสร็จแล้วนะ เหลือเก็บสีเนี่ย โป๊ะ